ครับ สวัสดีครับ กลับมาชมมือจกสายโหด วันนี้ฝนตกครับ พายุเข้า ทำงานไม่ได้เลยครับ คนขับเลยพามาเที่ยวครับ อุดรดีเซลครับ ฝนตกครับ เปียกหมดเลยครับ ทำงานไม่ได้เลยครับวันนี้ พากันมาดูหน้างานครับ ฝนตกแฉะหมดเลยครับ หน้างานก็เปียกหมดแล้วครับ วันนี้เปียกหมดเลยครับ รถดำก็วิ่งไม่ได้ครับ เปียว จอดไว้นี่ได้บ่ จอดไว้นี่ได้บ่ จอดไว้นี่ได้บ่รถน่ะ เปียกหมด ไปไหนไม่ได้เลยครับ เปียกหมดเลย พามือแมคโครมาดูแมคโครครับ เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวถ่ายให้ชมใหม่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปหน้าเรื่อยๆ ให้ดูครับ ครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนครับ